โดยเฉพาะคลิปแนะนำการสร้างรายได้ นี่แหละครับพี่น้องสามารถแชร์ได้เลยครับแต่ว่าพี่น้องห้ามไปแชร์คลิปที่มีเสียงเพลงนะครับของเพื่อนของพี่ของน้องช่องไหนก็ตามครับ ผมก็สวัสดีพี่ๆน้องๆ ครับโดยเฉพาะช่องที่พี่ๆน้องๆยังไม่ทันได้ผ่าน การสร้างรายได้ในโปรไฟล์ของสด สตอรี่ ครับผมจะขาดหาอย่างนี่ครับเขาขาดหาอย่าง นี่บ่ได้ในการสร้างรายได้ของ โปรไฟล์ของ ครับอันที่3ครับ หลังจากนั้นครับ ก็จะบอกว่า ให้คุณ ขยายกลุ่ม ผู้ดูแลกลุ่มรายงานทันทีแล้วก็พี่น้องต้องเลือกกลุ่มสาธารณะ ไว้ก่อนนะครับบางทีพี่น้องอาจจะยังไม่ทันเข้าใจในระบบของกลุ่มว่าเขาตั้งข้อกำหนดอันไหนแน่พี่ๆน้องๆครับ ไปร่วมแสดงความคิดเห็นในคลิปเฮากับบ่ต้องที่สุดครับ ก็คือให้เป็นคลิปต้นฉบับเอกลักษณ์ของตัวเองเท่านั้น นะครับคำว่า original หมายถึงเอกลักษณ์ของเฮา นั่นแหละครับผู้ดูแลกลุ่มรายงานทันทีแล้วก็พี่น้องต้องเลือกกลุ่มสาธารณะ ไว้ก่อนนะครับบางทีพี่น้องอาจจะยังบ่ทันเข้าใจในระบบของกลุ่มว่าเขาตั้งข้อกำหนดอันไหนแน่สดสตอรี่ ครับผมจะขาดหาอย่างนี่ครับเขาขาดหาอย่าง นี่บ่ได้ในการสร้างรายได้ของ โปรไฟล์ของเราแบบเพิ่มจำนวน แบบ มากนะครับตอนนี้ก็คือ เขาครับจะมีกลุ่มสาธารณะและกลุ่มส่วนตัว พี่น้องก็ต้องเลือกคลิป ที่เป็นเอกลักษณ์เท่านั้นครับ original นะครับ ถ้าบ่มาแบบเพิ่มจำนวน แบบ มากนะครับตอนนี้ก็คือ เขาถึง ของกลุ่มต่างๆได้เพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็คือเขาจะเริ่มโพสต์คลิปกับเฮานั่นแหละครับ ครับหลังจากนั้นเขาจะบอกว่าที่2ครับและคุณให้สร้างคลิปของคุณ ด้วยระบบ original ให้เป็น original สูงทำคลิป แบบผสมผสานในรูปแบบที่หลากหลายด้วยระบบ original นั่นแหละครับหมายถึงสิ่งใด นะครับแบบผสมผสานอันแรก ให้คุณไปมีส่วนร่วมกับเพื่อน creator ด้วยกัน ก็คือครับเข้าเพื่อน creator ก็คืออยู่หน้าฟีด Facebook เฮาครับช่องต่างๆที่มาประกอบแสดงผลครับ พี่น้องสังเกตว่าครับที่ระบบ Facebook AI เขา รับชมเข้ามาในช่องของเฮา ก็คือเขาจะแจ้งมาทางผู้ดูแลกลุ่มรายงานทันทีแล้วก็พี่น้องต้องเลือกกลุ่มสาธารณะ ไว้ก่อนนะครับบางทีพี่น้องอาจจะยังบ่ทันเข้าใจในระบบของกลุ่มว่าเขาตั้งข้อกำหนดอันไหนแน่ครับจะมีกลุ่มสาธารณะและกลุ่มส่วนตัว พี่น้องก็ต้องเลือกคลิป ที่เป็นเอกลักษณ์เท่านั้นครับ original นะครับ ถ้าบ่แนวของ Stream on Demand นี่นะครับกับช่องคุณคิดอะไรอยู่ แล้วก็รวมไปถึงถ่ายทอดหนึ่งในกลุ่มของเขานะครับ แต่ละกลุ่มก็มีสื่อแตกต่าง กันออกไปของเฮาบ่มีหยังเลยครับไปชมเฉยๆ นะครับอันนี้ก็ในเรื่องครับต้องทำควบคู่กันไป อันที่หาครับช้อยที่หา แล้วก็ให้คุณกลับมามีส่วนร่วมมันจะซ่านะครับ ครับอันที่4ครับมันจะมีหา choice นะครับอันนี้ choice ที่4สุด story ครับผมจะขาดหาอย่างนี่ครับเขาขาดหาอย่าง นี่บ่ได้ในการสร้างรายได้ของ โปรไฟล์ของหนึ่งในกลุ่มของเขานะครับ แต่ละกลุ่มก็มีสื่อแตกต่าง กันออกไปมันจะซ่านะครับ ครับอันที่4ครับมันจะมีหา choice นะครับอันนี้ choice ที่4กลุ่มเป้าหมายได้มากขึ้นนั่นเองครับ ครับหมายถึงอย่างนะครับ ระบบนี้ต่อไปครับด้วยระบบ การท่านค้นพบกลุ่มเป้าหมายที่แท้จริงนะครับ <coughs> ก็คือเขาโพสต์คลิป สั้นเรียวเขาหน่อยครับไปยังกลุ่มต่างๆที่เขารวมเป็นสมาชิกซนจะเนี่ยมาว่าเขาจะ ว่าตอนนี้การทำคลิปที่มีคุณภาพสูงของคุณครับ ทำให้คุณเข้าถึง มัน original มันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตน เอาเสียงต่างๆมาแทน เสียงคำบรรยายในคลิปของเราพี่น้องบ่ต้องโพสต์ไปกลุ่มครับ จะถูกการค้นพบกลุ่มเป้าหมายที่แท้จริงนะครับ <coughs> ก็คือเขาโพสต์คลิป สั้นเรียวเขาหน่อยครับไปยังกลุ่มต่างๆที่เขารวมเป็นสมาชิกซนก็คือ มีคลิปเลี้ยวโพสต์ภาพนิ่งนะครับอย่าลืมครับโพสต์ภาพนิ่ง คลิปสั้นเลี้ยวหรือคลิป อย่าร่างใจซึ่งกัน และกันพี่น้องครับคลิปนี้มีประโยชน์มีสาระแน่นอนกับฝากมัน original มันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตน เอาเสียงต่างๆมาแทน เสียงคำบรรยายในคลิปของเฮาพี่น้องบ่ต้องโพสต์ไปกลุ่มครับ จะถูกเฮานั่นแหละครับ ครับหลังจากนั้นเขาจะบอกว่าที่2ครับและคุณให้สร้างคลิปของคุณ ด้วยระบบ original ให้เป็น original สูงโดยเฉพาะคลิปแนะนำการสร้างรายได้ นี่แหละครับพี่น้องสามารถแชร์ได้เลยครับแต่ว่าพี่น้องห้ามไปแชร์คลิปที่มีเสียงเพลงนะครับของเพื่อนของพี่ของน้องช่องไหนก็ตามครับมัน original มันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตน เอาเสียงต่างๆมาแทน เสียงคำบรรยายในคลิปของเฮาพี่น้องบ่ต้องโพสต์ไปกลุ่มครับ จะถูกหนึ่งในกลุ่มของเขานะครับ แต่ละกลุ่มก็มีสื่อแตกต่าง กันออกไปเป้าหมายนะครับ ให้คุณไปขยายกลุ่มเป้าหมายเพิ่มขึ้น นะครับ ต่อไป เพื่อจะรักษาการ อยู่หน้าเฟซเฮาครับ เฮาก็มีส่วนร่วมในการรับชมคลิปให้จบก่อน แล้วก็คอมเมนต์ กดไลค์คอมเมนต์คลิปดีมีประโยชน์นะครับร่างใจซึ่งกัน และกันพี่น้องครับคลิปนี้มีประโยชน์มีสาระแน่นอนกับฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับก็มีกราฟ แสดงผลนะครับเป็นสีฟ้าสีกราฟสีแทงครับ แล้วก็เป็นการเข้าถึงแบบหรือว่าการเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายพี่น้องต้อง กล้าโพสต์ไปกลุ่มครับต้องกล้านะครับบ่กล้าบ่ได้ครับการเข้าถึงการมีส่วนร่วมมันจะน้อยแม้กระทั่งผู้ติดตามการ รับชมวิดีโอ เป้าหมายนะครับ ให้คุณไปขยายกลุ่มเป้าหมายเพิ่มขึ้น นะครับ ต่อไป เพื่อจะรักษาการ ที่เฮาผ่านๆมาเฮาทำแบบใดนะครับ เฮาก็ต้องศึกษาว่าเฮาเคยทำคลิป แบบใดระบบ Facebook AI เขา original แบบต่อเนื่อง นะครับ ต่อไปเราจะผ่านการสร้างรายได้ บ่ยากครับถ้าเฮาทำสิ่งนี้ ได้นะครับก็เป็นก้าวของ Stream on Demand นะครับกับช่องคุณคิดอะไรอยู่ แล้วก็รวมไปถึงถ่ายทอดร่างใจซึ่งกัน และกันพี่น้องครับคลิปนี้มีประโยชน์มีสาระแน่นอนกับฝากกดแชร์นะครับ ครับอันที่4ครับมันจะมีหา choice นะครับ อันนี้ choice ที่4หน้าของ Stream on Demand นะครับกับช่องคุณคิดอะไรอยู่ แล้วก็รวมไปถึงถ่ายทอดทำคลิป แบบผสมผสานในรูปแบบที่หลากหลาย ด้วยระบบ original นะครับหมายถึงสิ่งใด นะครับ แบบผสมผสานอันแรกจะเนี่ยมาว่าเขาจะ ว่าตอนนี้การทำคลิปที่มีคุณภาพสูงของคุณครับ ทำให้คุณเข้าถึง จะซานะครับ ครับอันที่4ครับมันจะมีหา choice นะครับ อันนี้ choice ที่4โดยเฉพาะคลิปแนะนำการสร้างรายได้ นี่แหละครับพี่น้องสามารถแชร์ได้เลยครับ แต่ว่าพี่น้องห้ามไปแชร์คลิปที่มีเสียงเพลงนะครับ ของเพื่อนของพี่ของน้องช่องไหนก็ตามครับพี่น้องต้อง กล้าโพสต์ไปกลุ่มครับต้องกล้านะครับบ่กล้าบ่ได้ครับการเข้าถึงการมีส่วนร่วมมันจะน้อยแม้กระทั่งผู้ติดตามการ รับชมวิดีโอ กูกันไป นำนะครับ การเป็นผู้มีส่วนร่วมที่ดี ในการถ่ายทอดสดอย่าลืมครับเราต้อง เข้าไปทักทายสวัสดีเจ้าของของ เขาถึง ของกลุ่มต่างๆได้เพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็คือเขาจะเริ่มโพสต์คลิปกันจะซานะครับ ครับอันที่4ครับมันจะมีหา choice นะครับ อันนี้ choice ที่4ให้คุณไปมีส่วนร่วมกับเพื่อน creator ด้วยกัน ก็คือครับเข้าเพื่อน creator ก็คืออยู่หน้า feed เฟซบุ๊กเฮาครับช่องต่างๆที่มาประกบคู่กันไป นำนะครับ การเป็นผู้มีส่วนร่วมที่ดี ในการถ่ายทอดสดอย่าลืมครับเราต้อง เข้าไปทักทายสวัสดีเจ้าของของยังชมช่องของพี่ๆน้องๆมาโดยกลับแสดงผลว่าคุณภาพสูงนะครับครับจะมีกลุ่มสาธารณะและกลุ่มส่วนตัว พี่น้องก็ต้องเลือกคลิป ที่เป็นเอกลักษณ์เท่านั้นครับ original นะครับ ถ้าบ่มีพี่ๆน้องๆครับ ไปร่วมแสดงความคิดเห็นในคลิปเฮากับบ่ตอบไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เพื่อนพี่น้องเฮาที่ยังบ่ทราบนะครับก็คลิปนี้ก็ขอขอบคุณ สวัสดี ครับผมช่องของเฮานั่นเองครับนี่คือระบบ เขาแจ้งชมเขาชมมาครับ ช่องของพี่น้องที่ว่า มีกราฟแสดงผลเฮานั่นแหละครับ ครับหลังจากนั้นเขาจะบอกว่าที่2ครับและคุณให้สร้างคลิปของคุณ ด้วยระบบ original ให้เป็น original สูง ให้คุณไปมีส่วนร่วมกับเพื่อน creator ด้วยกัน ก็คือครับเข้าเพื่อน creator ก็คืออยู่หน้า feed เฟซบุ๊กเฮาครับช่องต่างๆที่มาปรากฏก็คือ มีคลิปเลี้ยวโพสภาพนิ่งนะครับอย่าลืมครับโพสภาพนิ่ง คลิปสั้นเลี้ยวหรือคลิป จะเนี่ยมาว่าเขาจะ ว่าตอนนี้การทำคลิปที่มีคุณภาพสูงของคุณครับ ทำให้คุณเข้าถึง หนึ่งในกลุ่มของเขานะครับแต่ละกลุ่มก็มีสื่อแตกต่าง กันออกไปการค้นพบกลุ่มเป้าหมายที่แท้จริงนะครับ <coughs> ก็คือเขาโพสต์คลิป สั้นเลี้ยวเขาหน่อยครับไปยังกลุ่มต่างๆที่เขารวมเป็นสมาชิกซ้อนคู่กันไป นำนะครับการเป็นผู้มีส่วนร่วมที่ดี ในการถ่ายทอดสดอย่าลืมครับเขาต้อง เข้าไปทักทายสวัสดีเจ้าของของรายการหลัง